นิทานธรรมเรื่องอดีตชาติของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารราชอุบาสก อุบาสกบริษัทเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งของพระพุทธศาสนากองหนึ่ง ความดีเด่นที่สำคัญของอุบาสกคือผู้นั่งไกล หรือคฤหัสถ์ผู้ชายผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงทำนุบำรุงพระศาสนา มุ่งหมายเผยแผ่พระธรรมคำสอนกระจรกระจายออกไป ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญก้าวหน้ามาถึงปัจจุบันนี้ อุบาสกในสมัยพุทธกาลมิใช่มีแต่มหาชนเท่านั้นแม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธจริยาร่วมเป็นกองทัพธรรมในพระพุทธศาสนา โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นจอมทัพอุบาสกอุบาสิกาเป็นกองอุปถัมภ์บำรุงปัจจัยหนึ่ง ขอน้อมนำเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์จอมราชันแห่งแว่นแคว้นมคธในชมพูทวีป ซึ่งพระองค์ทรงเป็นราชอุบาสกพระองค์หนึ่งซึ่งมีพระราชศรัทธาที่เป็นอจลศรัทธาแปลว่าความเชื่อที่ไม่หวั่นไหวหรือไม่คลอนแคลน เพราะพระองค์ทรงได้ทรงเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน หมายถึงผู้เข้าถึงกระแสธรรม หรือกระแสพระนิพพานอันจะเป็นเหตุนำให้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงขึ้นโดยลำดับจะไม่มีการหวนกลับมาสู่ทางไม่ดีต่อไป พระราชชีวประวัติของพระเจ้าพิมพิสารมีปรากฏอยู่ในอรรถกถาคัมภีร์มโนรสปุรณีและในอรรถกถาคัมภีร์ปรมัตถโชติกากล่าวถึงประวัติในอดีตชาติในกัปที่ 92 โดยนับถอยหลังไปจากภัทรกัปนี้ซึ่งตรงกับพุทธกาลของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระนามว่าปุสสะ ทรงบังเกิดในพระครรภ์ของพระนางสิริมาและพระราชาชัยเสน การต่อมาได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าชัยเสนทรงเกิดความรู้สึกว่าพระโอรสของเราเสด็จออกทรงผนวดเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นของเราพระธรรมก็เป็นของเราพระสงฆ์ก็เป็นของเรา พระองค์ทรงอุปัฏฐากเองตลอดทุกเวลาไม่ยอมประทานโอกาสแก่บุคคลอื่นๆเลย ฝ่ายพระราชโอรสสามพระองค์ของพระเจ้าชัยเสนซึ่งต่างพระมารดากับพระพุทธเจ้า พระราชโอรสทั้งสามทรงปรึกษากันว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกทั้งปวงมิใช่เพื่อประโยชน์แก่บุคคลเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่พระบิดาของพวกเราไม่ประทานโอกาสแก่พวกเราและบุคคลอื่นๆเลย จึงได้ปรึกษาหาทางที่จะได้โอกาสอุปัฏฐากพระพุทธองค์บ้าง พระราชโอรสทั้งสามตกลงทำอุบายว่าหัวเมืองชายแดนกบฏ พระเจ้าชัยเสนทรงทราบจึงส่งพระโอรสทั้งสามไปปราบกบฏเมื่อโอรสทั้งสามปราบกบฏเสร็จ พระบิดาพระราชทานพระพรว่าพวกลูกปรารถนาสิ่งใดจงรับสิ่งนั้น พระโอรสทั้งสามทรงกราบทูลว่า พวกข้าพระบาทปรารถนาจุปฐากพระพุทธเจ้าพระเจ้าข้า พระบิดาตรัสคัดค้านให้พระโอรสรับพรอย่างอื่นแต่พระโอรสไม่ทรงปรารถนาพระพรอย่างอื่น พระเจ้าชัยเสนจึงยอมตามพระโอรสพร้อมให้พระโอรสกำหนดเวลามาแล้วรับพระพุทธเจ้าไป พระโอรสทั้งสามทรงกราบทูลขออุปถากเป็นเวลา7 ปีพระบิดาไม่พระราชทานให้ พระโอรสกราบทูลขอลดลงมาตั้งแต่6 ปี5 ปี4 ปี3 ปี2 ปี1 ปี7 เดือน6 เดือน5 เดือน4 เดือน จนกระทั่งลดลงมาเหลือไตรมาสคือ3 เดือน พระเจ้าชัยเสนจึงพระราชทานแก่พระโอรสทั้ง3 เดือนพระโอรสทั้งสามเมื่อได้รับพระราชทานพระพรแล้ว ทรงพากันเข้าเฝ้าพระปุษสสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งทรงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ประสงค์ประถากพระพุทธองค์ตลอดไตรมาส ขอพระพุทธองค์โปรดรับการอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสนี้สำหรับพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงรับโดยพระอาการดุษณียภาพคือนิ่งพระโอรสทั้งสามทรงจัดเตรียมการทุกอย่างให้พร้อมตั้งแต่สร้างพระวิหารและจัดเสนาสนะเครื่องประกอบการอุปถากพระพุทธเจ้า และทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าน้ำย้อมฝาด พร้อมด้วยบริวารไวยาวัจกร 2,500 คนแล้วนำเสด็จพระพุทธองค์ไปที่เมืองนั้น พร้อมน้อมถวายพระวิหารเพื่อประทับอยู่จำพรรษาและทรงอุปถากพระพุทธเจ้าโดยเคารพ ในครั้งนั้นมีบุคคลที่มีความเลื่อมใสศรัทธาได้ปฏิบัติบำรุงด้วยการถวายไทยธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขโดยเคารพเป็นจำนวนมากได้แก่บุตรคฤหบดีเจ้าพนักงานเก็บสวยในชนบท พร้อมเจ้าพนักงานรักษาเรือนคลังและบริวารชาวชนบทประมาณ 11,000 คนบรรดาบุคคลเหล่านั้นทั้งหมด บางพวกเป็นผู้มีจิตคิดริษยาได้มีความตระหนี่เข้าครอบงำต่างพากันทำอันตรายแก่ไทยธรรมโดยได้เคี้ยวกินไทยธรรมด้วยตนเองบ้างเอาไทยธรรมให้ลูกและเมียกินบ้างและเอาไฟเผาโรงอาหารก็มี เมื่อถึงวันปวารณาออกพรรษาแล้วพระโอรสทั้งสามได้ทรงกระทำสักการะยิ่งใหญ่แด่พระพุทธเจ้าและทรงเสด็จกลับสู่นครของพระราชบิดา การต่อมาพระปุษสสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระเจ้าชัยเสนพระโอรสทั้งสามเจ้าพนักงานเก็บสวยในชนบทเจ้าพนักงานรักษาเรือนคลังต่างทำกาลกิริยาคือตายไปโดยลำดับ แล้วได้ไปเกิดในสุคติสวรรค์พร้อมพวกบริวารที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาส่วนชนที่มีจิตคิดริษยาได้มีความตระหนี่เข้าครอบงำกระทำอันตรายแก่ไทยธรรมนั้นได้เสวยผลกรรมอยู่ในทุคติภูมิจนเวลาล่วงเลยไป92 กัป ครั้นการผ่านมาถึงภัทรกัปนี้ซึ่งตรงกับพระพุทธสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกชนที่มีจิตคิริษยาและมีความตระหนี่เข้าครอบงำทำอันตรายแก่ไทยธรรมพอพ้นจากนรกได้มาเกิดเป็นเปรต ครั้นบุคคลทั้งหลายต่างถวายไทยทานเพื่ออุทิศผลแก่พวกเปรตที่เป็นญาติของตนว่าอิทังเมญาตินังโหนตุแปลว่าขอส่วนบุญนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า พวกเปรตที่เป็นญาติของบุคคลเหล่านั้นได้สมบัติเกิดขึ้นเห็นทันตา ฝ่ายพวกเปรตที่ทำอันตรายแก่ไทยธรรมได้เห็นดังนั้นจึงพากันเข้าเฝ้ากราบทูลถามพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำอย่างไรหนอข้าพระองค์จึงจะได้สมบัติเช่นนี้บ้างพระเจ้าข้า พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พวกท่านยังไม่ได้ในเวลานี้ดอกแต่ในอนาคตการต่อเมื่อพระโคดมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกจะมีพระราชานามว่าพิมพิสาร ท้าวเธอได้เป็นญาติของพวกท่านมาตั้งแต่กัปที่92โน้น ท้าวเธอจะถวายทานแด่พระโคดมพุทธเจ้าและอุทิศส่วนกุศลแก่พวกท่านพวกท่านจึงจะได้สมบัติเช่นนี้เปรตเหล่านั้นต่างมีความดีใจเปรียบเหมือนกับตนจะได้สมบัติในวันพรุ่งนี้ครั้นการผ่านไปได้หนึ่งพุทธันดร หนึ่งพุทธันดรคือช่วงเวลาที่ว่างจากพระพุทธเจ้าคือช่วงเวลาหลังจากที่พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนิพพานแล้วกับที่พระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งจะเสด็จมาตรัสรู้ ซึ่งเป็นระยะเวลาระหว่างเขตสิ้นพระศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสมณโคดมของเราทั้งหลายอุบัติขึ้นในโลกนี้ พระโอรสทั้งสามพร้อมด้วยบริวาร 2,500 คนได้จุติตายจากสวรรค์มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ทั้งหลายในแคว้นมคธ และได้ออกบวชเป็นฤาษีมีนามว่าชฎิลตั้งอาสมอยู่ที่คยาศีสะประเทศ ส่วนเจ้าพนักงานเก็บสวยนั้นได้จุติมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ฝ่ายพนักงานรักษาเรือนคลังได้จุติมาเกิดเป็นมหาเศรษฐีวิสาขะและภรรยาของเจ้าพนักงานรักษาเรือนคลังได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐีชื่อนางธรรมทินนาได้มาเป็นภรรยาของท่านวิสาขะเศรษฐี ส่วนชนทั้งปวงที่เกิดเป็นบริวารได้มาเกิดเป็นราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสาร เรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารจอมราชันแห่งแคว้นมคธที่ได้ทรงพบกับพระพุทธองค์ในครั้งแรกครั้นเพิ่งเสด็จออกผนวชใหม่ๆยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีบันทึกไว้ในบาลีปัณณชาสูตรคัมภีร์ขุททกนิกายสุตตนิบาตความว่าพระเจ้าพิมพิสารประทับยืนอยู่บนปราสาทได้ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งทรงสมบูรณ์ด้วยพระลักษณะรูปร่างงามสมบูรณ์มีพระฉวีวรรณบริสุทธิ์ถึงพร้อมด้วยการจาริกไป มีจักษุทอดลงมีสติ พระภิกษุรูปนี้ไม่เหมือนผู้ออกบวชจากตระกูลต่ำพระเจ้าพิมพิสารทรงสนพระทัยในพระพุทธองค์ จึงได้ทรงเสด็จติดตามพระพุทธองค์ไปยังที่ประทับ ในขณะนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ณเขาบันทระ พร้อมตรัสถามพระพุทธองค์ว่าท่านยังหนุ่มแน่นตั้งอยู่ในปฐมวัยทั้งสมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติเหมือนกษัตริย์ผู้มีพระชาติ ทรงยังหมู่พลให้งดงามข้าพเจ้าจะให้โภคสมบัติแก่ท่านขอเชิญท่านบริโภคโภคสมบัติเถิดและข้าพเจ้าขอถามท่านว่าท่านมีชาติตระกูลเป็นมาอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสพระคาถาตอบว่ามหาบพิตรชนบทที่อยู่ข้างป่าหิมพานต์เป็นชนบทที่มีทรัพย์สมบัติสมบูรณ์และพลโยธาก็แกล้วกล้า เป็นที่อาศัยของบุคคลผู้ฉลาดอาตมาภาพเมื่อว่าโดยโคตรเรียกว่าอาทิตยโคตรเมื่อว่าโดยชาติเรียกว่าสักยชาติอาตมาภาพไม่ปรารถนากาม เป็นผู้ออกจากชาติตระกูลนั้นอาตมาภาพเห็นโทษในกามทั้งหลายเห็นการบรรพชาเป็นที่ปลอดโปร่ง จะไปเพื่อความเพียรใจของอาตมาภาพยินดีในความเพียรนี้ คำว่าฆราวาสคับแคบนั้นคือการอยู่ครองเรือนไม่มีโอกาสทำกุศลได้สะดวกเพราะถูกบีบคั้นด้วยบุตรและภรรยาเป็นต้นและถูกบีบคั้นด้วยกิเลสด้วยว่าฆราวาสเป็นที่มาแห่งธุลี คือกิเลสมีราคะความกำหนัดยินดีเป็นต้น ส่วนบรรพชาปลดปลงดุจอากาศไม่คับแคบด้วยเหตุต่างๆพระพุทธองค์มีพระทัยอันควรแก่ความเจ็บและความตาย คอยตักเตือนอยู่เสมอๆได้พิจารณาเห็นโทษในฆราวาสและเห็นอานิสงส์ในบรรพชา จึงเสด็จออกมาพิเนศกรม คือแปลว่าการเสด็จออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ หมายถึงการเสด็จออกบรรพชาของพระพุทธองค์โดยทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเกศาสององคุลีแล้วทรงรับบริขาร8ที่พรหมน้อมเข้าไปถวาย และพระองค์ทรงนุ่งผ้ากาสาวพัสผืนหนึ่งทรงคล้องบาตรดินที่พระอังสาแล้วทรงอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต โดยพระองค์ทรงกระทำเองไม่มีใครสั่งสอน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงสดับพระวาจาของพระพุทธองค์แล้วจึงตรัสกับพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเจริญหม่อมฉันได้ยินมาก่อนว่ามีข่าวว่าพระสิทธัตถราชกุมารพระราชรถของพระเจ้าสุโธทนะมหาราชได้ทรงเห็นบุพนิมิตคือเครื่องหมายรู้ล่วงหน้า10 ประการคือคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิต ข้าแต่พระองค์หม่อมฉันได้เห็นอัธยาศัยของพระองค์แล้วจึงเลื่อมใสพระองค์จะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ถ้าหากพระองค์ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วขอเชิญเสด็จมาเยี่ยมแว่นแคว้นของหม่อมฉันก่อนเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงรับปฏิญญาของพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ไว้หลังจากพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว และได้เสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายอมตนเข้ามาบวชเป็นภิกษุพร้อมบริวาร 1,000 รูป และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนช่องหลวงตาท่านก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจกับทีมงานในการเผยแผ่ธรรมโดยการกดปุ่มสมัครซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปุ่มกดติดตามเพื่อรับสิทธิ์ในการชมคลิปใหม่ๆซึ่งจะเปิดให้สมาชิกรับฟังก่อนใคร สุดท้ายนี้ขอให้ท่านเจริญในธรรมสวัสดีครับ